สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับกับช่องของเราชายกลางคนรักครอบครัวนะครับสำหรับท่านที่ชอบปลูกต้นไม้ วันนี้ผมมาชวนคุณผู้ชมแยกต้นจั๋งกันนะครับพอดีผมไปเห็นกระถางนี่ครับกระถางนี้ใบละ550 บาทนะครับไปเห็นกระถางมาสวยดีนะครับก็เลยเดี๋ยวซื้อไปใส่ต้นจั๋งแล้วกันนะครับเพราะว่าต้นจั๋งเนี่ยจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศนะครับผมซื้อมาตอนแรกเนี่ย ลำละ150นะครับคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆตรงนี้ครับ เนี่ยลำแบบนี้150 บาท กระถางหนึ่งหรือว่าอันนึงที่เขาแยกไว้จะประมาณ3ลำนะครับก็450ต่อกอที่เขาทำเอาไว้นะครับผมก็มาปลูกไว้จนเขาแตกหน่อนะครับจั๋งเนี่ยจะเป็นไม้ที่ใบเงางามครับสามารถไปประดับในบ้านได้แล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นไม้ฟอกอากาศนะครับเอาไป ประดับในบ้านช่วยฟอกอากาศได้นะครับสำหรับท่านที่ไปซื้อนะครับท่านที่ซื้อมาแล้วถ้าท่านลงในกระถางไว้ครับจั๋งก็จะสูงอยู่ประมาณนี้แหละครับ ถ้าใส่กระถางก็ประมาณ2 เมตรนะครับแต่ถ้าปลูกลงดินเหมือนผมเนี่ยครับอาจจะกอใหญ่สูงได้ถึง5 เมตรเลยทีเดียวสำหรับจั๋งนะครับแต่วันนี้ผมจะชวนคุณผู้ชมมาแยกจั๋งด้วยกันนะครับแยกใส่กระถางเพื่อเอาไปประดับในบ้านครับ ผมดูกอข้างในนี่ อันนี้จะได้สักประมาณ4ลำนะครับ แต่ตัวนี้จะยังไม่สูงเท่าไหร่ครับจะได้4ลำตรงนี้1 2 3 4ครับเดี๋ยวขุดเลยแล้วกัน ก็ใช้เสียม แซะธรรมดาเลยนะครับ แซะตรงที่เราจะ เอาออกมาครับถ้าท่านที่เคยขุดขา เนี่ยจะเหมือนกันเลยครับเหมือนกับกอขาเลยนะครับ ต้นนี้ปลูกไว้ประมาณ2 ปีกว่าๆนะครับ2 ปีกว่าๆก็ได้ประมาณนี้นี่ นี่ได้4ลำครับ นี่แยกออกมาอย่างนี้เลย เห็นไหมครับคุณผู้ชม ดูนะครับเราก็จะได้ จั๋งออกมากอหนึ่งนะครับ ถ้าเราไปซื้อเขาครับ จะลำละ150เขานับแบบนี้นะครับลำละ150อันนี้ก็450 500 600ถ้าไปซื้อเขากอนี้ก็ประมาณ600 บาทนะครับถ้าเราไปซื้อเขาครับกอนี้จะประมาณ600 บาทเพราะว่าเขาจะนับลำ ละ150อันนี้เรามาปลูกแล้วเราแยกของเราได้เลยนะครับผมก็จะใส่ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาแต่งใบแห้งแต่งใบกันออกนะครับ ได้แล้ว1กอ ถ้าคุณผู้ชมขุดออกมาอย่างนี้แล้วอย่าลืมที่จะ กลบดินเขาด้วยนะครับ เผื่อว่าเขาจะได้แตกหน่อออกมาใหม่ อีกรอบครับต้นที่ขุดแล้วเราก็ กลบดินเขานะครับ อันนี้เป็นหน่อใหม่ของ อันนี้หน่อใหม่ของปีนี้นะครับ ทีนี้มาดูอีกสักกระถางหนึ่งเราจะเอาวันไหนดีนะ เลือกดูครับ เปิดเลือกดูได้อย่างนี้เลยนะครับ คุณผู้ชมมาดูใกล้ๆตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ รากที่เขาเดินออกมาตรงนี้แล้วเขาก็จะ แตกหน่อนะครับแตกหน่อ นี่อันนี้ก็จะเป็นหน่อขึ้นมาแล้ว นะครับเดี๋ยวผมจะเอา ถ้าเรากลุ่มนี้ก็จะสูงนิดนึง สูงขึ้นมาหน่อยนะครับแต่มัน อันนี้เป็นกอกลาง เอากอนี้เลย จะได้ลำสูงๆสวยๆครับ3ลำนี้เลยนะครับ ลองดูสิ อ้าว นี่เห็นไหมครับ อันนี้ก็ได้มา4ลำอันนี้จะได้ต้นสูงเลยครับเพราะว่าผมจะเอามุม เลี้ยงไว้มุมด้านใน โอ้ลำแบบนี้ครับ ก็ได้ลำสวยนะครับเดี๋ยวเราจะเอากรรไกรมาแต่งตรงนี้ กรรไกรมาแต่งตรงนี้นะครับ สวยหน่อย ส่วนตรงนี้เขาก็จะเกิดแล้วนะครับนี่ เขาจะแตกยอดออกมาแล้ว เดี๋ยวเราปลูกตรงนี้ให้เขาเกิดเลยนะครับ ได้มาแล้ว2กอ ทีนี้ก็มาเก็บหลุมครับ กลบหลุมเขาให้ดีนะครับ เดี๋ยวเขาก็ จะแตกกอตรงนี้ขึ้นมาใหม่นะครับ แตกกอตรงนี้ขึ้นมาใหม่เราก็มาจัด ส่งให้เขาดูดีเหมือนเดิมครับ ครับผมตอนนี้เราจะแต่งกิ่งแห้งออกก่อนนะครับ ก็ใช้กรรไกรตัดออกธรรมดานี่แหละครับ แต่งกิ่งเพื่อดูแลลำเขา สวยๆนะครับก็ตัดกิ่งแห้งออก นะครับตัดกิ่งแห้งออกแค่นั้นเองครับ อันนี้ก็เหมือนกัน ก็จะมีได้2กอ2กระถางพอดีนะครับ กระถางหนึ่งก็เป็นสูง กระถางหนึ่งก็ เป็นต้นเล็กต้นเตี้ยลงมาหน่อย ก็ ถึงขั้นตอนการ ลงกระถางกันเลยครับ ผมใช้ดินปลูกเลยนะครับ ใช้ดินปลูกเลยเพื่อความสะดวกความง่ายของเรานะครับ ก็ลองก้นถุงไป ลองก้นกระถางไปก่อน1ถุงนะครับ ใช้ดินปลูกเพื่อความง่ายความสะดวกนะครับ หลายๆท่านบ้านอยู่ในเมืองหาดินก็ยาก ก็ซื้อดินปลูกถุงละ20 บาท มาแยก เพราะว่าหลายๆท่านอาจจะ ซื้อจั๋งแบบนี้มาแล้ว แล้วมาปลูกที่บ้านแล้วนะครับ มีที่ปลูกแล้ว หน่อนี้ก็จัดให้ดีครับ หน่อนี้ก็จะขึ้นเลยนะครับนี่ จัดให้ดีเขาจะขึ้นเลยครับ ดูรูปทรงเขาให้ดี บางท่านปลูกไว้ที่บ้านแล้วนะครับ อยากจะแยก หรือว่ามันกอใหญ่ อย่าไปตัดทิ้งนะครับ ถ้าเขากอใหญ่ก็ แต่งกอเขาให้โป่งครับ แยกหน่อแยกอะไรเขาไปปลูกต่อได้นะครับ ซื้อมาก็ หน่อละ150ก็เสียดายนะพี่น้องเนาะ ลำละ150ครับ สำหรับคนที่ชอบปลูกต้นไม้ชอบดูแลสวนเองก็ มาดูช่องของเรานะครับ ดูไปด้วยกันทำไปด้วยกัน นี่ โอ้ผมซื้อดินมาพอดีมาก ซื้อมา5ถุง ก็กะว่าจะใช้อันละ2ถุงครึ่ง นะครับ นี่แหละครับเราก็ ดูการวางลำต้นให้ดี เขาก็จะมีโอกาสแตกขึ้นมาอีกนะครับ ทีนี้ เราก็กดดินให้แน่นก่อนนะครับ กดดินให้แน่นไม่ต้องกลัวว่าเราจะลดน้ำไม่ลงครับ เพราะว่า ต้นดินอันนี้เป็นดินร่วนอยู่ดีนะครับ ผมจะใส่2ถุงครึ่ง นะครับ ก็จะถึงขอบพอดี อันละ2ถุงครึ่ง อย่าลืมนะครับ ท่านที่อยากแยกก็ขุดแยกมันผมเลยนะครับ พอเราทำอย่างนี้แล้วนะครับ หลายท่านบางท่านอาจจะ ใส่หิน ตรงนี้ก็ได้นะครับ ใส่หินรอบๆเป็นหินกรวดสีขาวครับ เพื่อความสวยงามนะครับ กระถางที่2ก็ ลองดินไปก่อนครับ อันนี้กระถางใบใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราก็ทำไปด้วยกันครับ แล้วก็ยกไปตั้งในบ้านผมด้วยกันเลย นะครับ กระถางรุ่นนี้ใบละ550ครับ มี จานรองอย่างดีนะครับ อันนี้เป็นกอเล็ก นี่ กอเล็กนะครับ กอนี้ ลูกชาย เฮ้ย <laughs> อึ๊บมา เอาน้องออยมายกไหมลูก เอาดินนั้นมาให้พ่อหน่อย นั่นแหละมา เทเลยลูก พ่อจะจัดต้นไว้เทใส่กระถางนี้ค่ะ พี่โอมถอยกล้องนิดนึง เทเลยลูก ค่ะ พอก่อน โอเค ถ้าเขาอยู่ในกระถางแบบนี้นะครับเขาก็จะสูงประมาณ2เมตรครับ สูงประมาณ2เมตรได้เมตรกว่าๆนี่แหละครับไม่ถึง2เมตรดีเพราะว่ากระถางแล้วแต่ใบเล็กใบใหญ่ แต่ถ้าลงดินเลยเนี่ยครับอาจจะสูงถึง5เมตรบางคนก็เอาไปทำเป็นแนวรั้ว นะครับทำแนวรั้ว ได้เราจะเห็นบ่อยเห็นเยอะแถวปั๊มน้ำมัน นะครับ นี่ก็สวย เดี๋ยวจะไป ตั้งกันดูนะครับครับผมเราได้แล้ว2กระถางนะครับ แล้วนะครับเดี๋ยวยกเข้าไปในบ้านกันครับกระถางแรกก่อนเลย มุมนี้สวยหน่อย วางดีๆโอ้ โห เข้าท่านะครับคุณผู้ชมนี่มุมตรงเสาตรงนี้ครับ หนึ่งต้น นี่นะครับ อีกต้นหนึ่งผมว่าจะไปมุมนั้นมาเอาต้นใหญ่ครับทีนี้ มีต้นสูงครับ ต้นใหญ่ 1 2 โอ้ ต้นใหญ่นะครับ นี่หลังเลิกงานก็ มีอะไรทำก็หาปลูกต้นไม้ครับ จัดลงต้นให้สวยหน่อย ก็ตรงนี้มุมนี้นะครับ ผมก็กั้นฉาก เป็นฉากม่านแบบนี้ครับ เวลาเรา นี่เราเลือกที่จะ ใช้ลำที่ สูงเลยนะครับใช้ลำที่สูงเลยจะได้ สวยๆปิดมุมตรงนี้ไปเลยนะครับ ผมก็ อยู่ที่ว่าคุณผู้ชมจะเลือก ไปใช้นะครับสำหรับการแยกต้นจั๋ง แบบนี้นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ต้นไม้ของเราครับ วันหลังนะครับคลิปหน้าผมจะ พาคุณผู้ชมทำต้นอะไรปลูกต้นอะไรก็รอติดตามกันนะครับ เรื่องของต้นโมกที่หลายๆท่านถามมาเดี๋ยวก็รอติดตามกันนะครับ ผมสำหรับเรื่องของต้นไม้เรื่องของสวนหน้าบ้านที่เราจัดเองทำเองครับ ซื้อมาแล้วมาปลูกไว้ก็แยกได้ขยายได้นะครับ อย่างต้นนี้ ลำประมาณนี้ก็ไม่น่าต่ำกว่าลำละ200นะครับ ถ้าไซส์นี้ครับ1 2 3ลำนี้ก็600ถ้าเราไปซื้อนะครับ แต่เราก็แยกของเราเองนะครับ ประหยัดด้วยนะครับ ได้ของตกแต่งบ้านและที่สำคัญจั๋งเป็นไม้ฟอกอากาศด้วย วันนี้ลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ